และก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Etheria Restart กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้กระผมเองก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมการต่อสู้สุดมันหรือการแข่งขัน EWS ในเซิร์ฟเวอร์ Global ที่เพิ่ง live stream สดไปไม่นานมานี้นะครับประมาณ ห้าถึงหก วันที่แล้วและต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในรายการนั้นเนี่ยจะเป็นรายการแบบแข่งชิงแชมป์แบบจริงจังกันด้วยนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับการ พี วี พี แบบในเกมที่เจอกับบอทแบบนี้ล้วนๆแต่ถ้าหากใครอยากจะสัมผัสนะครับแบบเหมือนนักแข่ง e-sport เนี่ยเราเองก็มาเล่นในโหมดสุดยอด arena ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าการต่อสู้ในโหมดนี้จะมีผู้เล่นระดับตึงๆที่เยอะมากๆนะครับผมและที่สำคัญเราเองสามารถแบนตัวละครของฝั่งตรงข้ามอารมณ์ก็จะเหมือนกับว่าเราไปนั่งแข่งขันกันภายในรายการกันเลยทีเดียวเชียว และก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับผมว่าตัวเกมนี้ผมเองเพิ่งเล่นได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะเพราะฉะนั้นชื่อบางตัวละครผมเองก็อาจจะพูดผิดไปบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้ากันไว้ก่อนเลยเผื่อเข้าไปดูการต่อสู้ใน live stream สดของเขานะครับที่เป็นการแข่งขัน แล้วผมพูดชื่อตัวละครตัวไหนผิดไปพูดชื่อท่าอะไรผิดไปเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องทักท้วงอะไรกันมากมายนะครับเนื่องจากตัวเกมนี้ผมเพิ่งเล่นจริงๆและเดี๋ยวเรามาเริ่มนับถอยหลังรอรับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในคู่ของการต่อสู้ในครั้งนี้ในวันแรกของเขาเลยเนี่ยก็ถือว่ามีหลายคู่มากๆเลยนะครับผมแต่คู่ที่แบบสำคัญสำคัญที่ผมไฮไลท์เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นของคู่ฮานสำหรับคู่คนนี้เนี่ยเห็นข่าวมาว่าตัวละครที่เขาใช้ในการ พี วี พี ไม่เล่นตัว speed เลยนะโอ้โหถือว่าเป็นการวัดใจที่แบบโหดสุดๆและเดี๋ยวเรามาดูคลิปเปิดหัวในการแข่งขัน EWS Global ของเขากันเลยดีกว่านะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีเงินรางวัลแจกกันด้วยนะครับผมแถมมีการแจกหุ่นยนต์อีกด้วยนะโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรไฮเทคสุดๆและดูสำหรับคนที่เป็นแชมเปี้ยนนะครับเขาจะได้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ สี่แสนกว่าเลยนะครับเกือบ ห้าแสนกว่าบาทโอ้โหแจกโคตรเยอะนะคุณผู้ชมนี่แค่เล่น พี วี พี นะและไอ้ของรางวัลที่เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยเราได้คนเดียวด้วยนะครับเพราะว่าการไปแข่งขันมันเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองครับผมเป็น player หนึ่งคนต่อหนึ่งคนเจอกันนั่นเองโอ้โหแล้วถ้าแบบได้รับเงินกันไปเนี่ยอิ่มเปรมใจกันเลยนะส่วนในสายของการต่อสู้เนี่ยก็จะมีแบ่งสายประมาณนี้เลยนะครับภายในเกมหรือภายในคลิปไลฟ์สดเขาก็จะมีการอธิบายบอกอย่างชัดเจนนะว่าผู้เล่นแต่ละคนจะเข้าไปเจอกันในรอบไหนกันบ้างนะครับซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้เขาจะจัดอยู่ทั้งหมดสองวันเลยนะครับเพราะว่าการต่อสู้แต่ละสายแต่ละคนเนี่ยมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงและส่วนผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็จะมาจากหลายประเทศเลยนะครับระดับโลกประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับและก็นี่ครับผมของรางวัลอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นหุ่นยนต์เมื่อกี้ซึ่งทำออกมาได้ดูดีน่ารักมากๆเลยนะครับผมโอ้โหมันน่ารักยังไงครับเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้ารายการของเขากันเลยนะครับสำหรับรายการอย่างแรกเนี่ยเขาก็จะมีการพูดคุยกันก่อนนะครับในส่วนนี้ก็จะมีการแนะนำต่างๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันในการเล่นการแข่งขันในการแข่งขันนะครับผมกติกาต่างๆนานาและรวมไปถึงของรางวัลทั้งหมดที่ผู้เล่นผู้แข่งขันจะได้รับไปนั่นเองแล้วก็ตารางนะครับผม top แปด player ก็จะมีตามนี้เลยนะครับแต่ละคนก็จะมาจากหลายๆเซิร์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็น Global เอส หนึ่ง ยุโรป เอส หนึ่ง นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Global กับยุโรปซะมากกว่านะครับสำหรับเอเชียของเราเนี่ยไม่มีเข้าไปเลยนะ เป็นอะไรที่น่า
Yeah, Keeper definitely doing some great things out there as well.
เสียดายสุดๆ สงสัยไม่ได้ลงแข่งนะ
I mean, Corn is a To go
ครับก็สำหรับตารางการจับคู่ก็จะ
the competition too.
มีไล่เลียงประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูกันได้นะว่าใครจะไปเจอใครแต่ผมเล็งๆไว้เนี่ยก็น่าจะเป็น
Now,
Han นะครับผมมุมบนขวามือคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าตึงๆอย่างแน่นอนและเดี๋ยวเรามาเริ่มการต่อสู้ของเขากันเลยนะครับผมในส่วนนี้ผู้บรรยายก็ทำการบรรยายและก็จะทำการแนะนำผู้เล่นผู้เข้าแข่งขันคนแรกกันเลยนะครับโอ้โหดูการเปิดตัวของเขาซะก่อนครับผมบอกเลยว่าตึงๆนะตึงๆหน้าตานี่คือตึงๆเลยนะครับผม หล่อเหลาเอาการใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมและคู่ต่อสู้ของเขาอีกหนึ่งท่านครับผมนั่นก็คือคุณ Han นั่นเองครับสำหรับคนนี้ก็ตึงๆเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝีมือหรือหน้าตาของเขาก็ตึงเอาเรื่องเช่นเดียวกันนะครับดูโอ้โหเป็นไงล้วงกระเป๋ามาแต่ไกลครับคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยมาดเขามานี่แบบอย่างจัดหนักจัดเต็มนะโอ้โหอย่างเท่ในส่วนนี้ผู้บรรยายเขาจะทำการบรรยายกันไปก่อนนะครับผมว่าคุณเนี่ยต้องเจอกันนะแล้วเวลาเจอกันเนี่ยต้องสู้อย่างเต็มที่นะฮะในส่วนนี้คุณมีอะไรอยากจะบอกฝั่งตรงข้ามบ้างนะครับผมเขาก็บอกได้อย่างเต็มที่เลยว่าโอ้โหเกมนี้เนี่ยมันช่างง่ายเหลือเกินนะครับผมหลับตาเนี่ยผมเองก็ชนะได้เลยแล้วคุณล่ะครับโอ้โหคิดว่าไงครับโอ้ผมว่าถ้าเขาหลับตาเล่นเนี่ยผมว่าน่าจะกด skill ไม่ถูกนะเพราะแต่ละตัวเนี่ยมันต้องมีการกด skill combo กันด้วยนะครับเป็นไงซึ่งจะเป็นการ buff กันไปนะครับผมที่ผมนั้นจินตนาการเอาเองนะจ๊ะแล้วดูท่าเดินของคุณ Han สิครับขนาดขึ้นบันไดยังล้วงกระเป๋าโอ้โห นี่มันสุดจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับการ draft ตัวละครของเขาเนาะฝ่ายของทางการโยโย่เนี่ยจะทำการแบนเจ้าตัวลิลลี่ไปนะครับสำหรับลิลลี่เนี่ยจะเป็นตัวละคร meta ที่ buff ความเร็วได้ดีมากๆแถมทำให้เพื่อนของเราเนี่ยติด trigger ได้ด้วยนะครับก็คือเมื่อโจมตีปกติเพื่อนของเราภายในทีมก็จะทำการโจมตีปกติช่วยเหลือในการ support ไปนั่นเองส่วนฝั่ง Han เนี่ยน่าจะแบนเป็นเจ้าตัวมิอินะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เขาเลือกกันมาโอ้โห draft ฝั่ง Han นี่คือไม่มีตัว buff speed เลยนะคุณผู้ชมมีมิโอนะครับมีน้องเยลลี่นะมีเอ่อโฮยานนะครับมีวาเลเรียโอ้โหตัวนี้นี่ใส่ buff คงกระพันนี้ได้แบบแจ่มสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ยคาซูโยเหรอครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเคยเห็นคนเล่น พี วี พี คร่าวๆนะเป็นตัวละครที่ทำให้ฝั่งข้ามติดหลับได้ดีมากๆนะครับผมก็คือปวดแบบปวดสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลับแบบลายตัวหรือหลับแบบหมู่อันนี้คือปวดมากๆถ้าเกิดว่าติดนะแล้วก็ส่วนฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยโอ้โหก็จะมีเจ้าตัวอะไรเนี่ยเฟย่านะครับผมเป็นตัว support เนาะทำ damage ได้ด้วย อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับมีหยางนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวปืนโอ้โหตัวปืนตัวนี้เนี่ย damage จัดจ้านแน่นอนถ้าเกิดว่าเขาได้โจมตีนะคุณผู้ชมและตัวละครสุดท้ายที่เขาเลือกมาก็จะเป็นซีลีนนะครับผมโอ้โหสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะและเดี๋ยวเราข้ามมาดูตัวละครไฮไลท์กันสักตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวโฮหยางตัวนี้เนี่ยผมเองไม่เคยใช้เลยนะแต่จากเท่าที่ผมไปลองดูมาตัวนี้คือเก่งมากๆเลยนะครับและไอ้ความเก่งของเขาเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของ skill ที่สองที่จะเป็น passive skill ติดตัวนะครับหากเขาโจมตีแล้วฆ่าศัตรูตายได้นะครับตัวละครตัวนี้จะทำการชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมของเราขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมเป็นอะไรที่โกงแล้วดีมากๆแถมในเรื่องของ ultimate ของเขาเนี่ยโอ้โห ปาดแรงสุดๆเดี๋ยวไงเราไปดูการต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับมาครับคุณผู้ชมเข้ามาสู่ในการต่อสู้กันแล้วนะครับผมสำหรับ turn แรกของฝั่งตรงข้ามจะได้เริ่มก่อนนะเปิดมาด้วยที่เจ้าตัวอะไรในหยางหรือเปล่าเนี่ยถ้าจำชื่อไม่ผิดข่วนเจ้าตัวเยลลี่มาเกือบตายนะยังโชคดีที่มีเด้งเลือดขึ้นมานิดนึงนะครับผมทำให้เลือดของเขาเนี่ยยังฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อยู่แล้วก็จังหวะนี้โดน อาร์ ซี จี เจ็ดเจ็ด เรียบร้อยครับผมตายไปก่อนนะสำหรับเจ้าตัวเยลลี่แถมเจ้าตัววาเลเรียติด stun ด้วยนะครับผมไม่ได้ใช้ passive skill อะไรเลยนะสำหรับการคงกระพันในส่วนนี้โดน ulti หมู่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งทีครับผมเกือบตายและก็เจ้าตัวหงหยานจังหวะนี้ปาดเข้าไปโอ้โหสองหมื่นสี่ฟื้นคืนชีพเจ้าตัวเยลลี่มาเลยครับผมแล้วฟื้นคืนชีพมาด้วยเลือดเต็มหลอดด้วยนะแต่ยังไม่ได้ทำการโจมตีนะครับเพราะว่าความเร็วฝั่งตรงข้ามยังเหนืออยู่แล้วจังหวะนี้โอ้โหเฟย่า ulti มาหายไปอีกแล้วครับผมจำนวนสองตัวละครแล้วตามต่อด้วยเจ้าตัวโฮหยานครับผมจังหวะนี้มี ultimate อยู่นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องเลือกทำการโจมตีดีๆตัวไหนเลือดน้อยโดนปาดแน่นอนแล้วจังหวะนี้ยังไงกันดีปาดไปโอ้โหเจ็ดหมื่นสี่หายไปเลยครับคุณผู้ชม damage คือแรงมากนะแล้วชุบชีวิตเพื่อนมาอีกหนึ่งตัวเอาแล้วก็สำหรับเจ้าตัวเยลลี่ยังไม่ได้ ulti เลยหายไปอีกแล้วครับผมเมื่อกี้โดนหมากัดนะแล้วก็ buff เจ้าตัวเฟย่ามาก่อนเป็น buff defense นะครับผมแล้วก็โดนหมากัดเข้ามาอีกสองทียังไม่ตายครับผมโอ้โหคืออึดจัดจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องคนนี้ครับผม ultimate หมู่ไปฝั่งตรงข้ามติดหลับไปเลยจำนวนสองตัวเพราะฉะนั้นโดนข้าม turn ไปเลยนะและ turn เนี่ยก็จะตกกลับมาเป็นเจ้าตัวโฮหยานตัวนี้นะครับผมซึ่งในส่วนนี้คุณฮานกำลังกุ้มคิดแล้วว่าเราจะตีตัวไหนกันดีเพราะว่ามันเหลือแค่การโจมตีปกตินั่นเองเอาเป็นว่าเขาจะโจมตีใครครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผมในส่วนนี้เหลือแค่สิบวิเท่านั้นครับผมแล้วโจมตีเอาไปเรียบร้อยโอ้โหโจมตีปกติถึงกระทุบโต๊ะเลยครับผมโอ้โห มันติดคีเบิลไงคุณผู้ชมสองหมื่นนะสองหมื่นกว่านะสองหมื่นสอง damage โอ้โหถึงกระทุบโต๊ะฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เลยครับโอ้โห ตึงจัดครับบอกเลยว่าตึงจัดเป็นยังไงดูหน้าเขาโอ้โหเป็นไงตึงจัดจัดโต๊ะแทบระเบิดครับผมทุบโต๊ะไปเลยนึกว่าหัวร้อนนะไม่ใช่นะครับผมคือเขาสะใจนั่นเองที่เขาปาดโจมตีไปแล้วไอ้เจ้าตัวเลี้ยงหมาเนี่ยมันตายนะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยมันเหลือแค่การโจมตีปกติเท่านั้นเองนะซึ่งปกติแล้วการโจมตีปกติบางทีมันอาจจะไม่ได้แรงจนทำให้ตัวละครของฝั่งตรงข้ามตายได้นะครับแต่เมื่อกี้ดวงดีจะจัดคือติดคีเบิลเลยนะ damage ก็ สองหมื่น กว่าๆเทียบเท่ากับ ultimate อันหนึ่งได้เลยนะครับโอ้โห ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็เล่นดีมากๆครับผมถึงแม้ว่าทีมของเขาจะไม่มีตัว buff speed ก็ตามนะโอ้โหออกช้าเนี่ยแต่ damage นี่โอ้โหโหหยานนี่มันแบกทีมสุดๆ ulti ไปปุ๊บโจมตีธรรมดาไปปุ๊บแล้วฝั่งตรงข้ามตายปั๊บก็ฟื้นคืนชีพเพื่อนขึ้นมาเพื่อให้ยืน turn ได้นิดนึงและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยเจ้าตัวเอ่ออะไรนะผมลืมแล้วตัวหลับเมื่อกี้ ultimate หมู่ไปแล้วติดหลับได้สองตัวเนี่ยถือว่าดีมากๆเพราะว่ามันจะทำการข้าม turn มาเป็น turn ของเรานะครับโหยานก็ได้โจมตีเพิ่มเติมเข้าไปอีกทำให้เพื่อนของเรานั้นเกิดขึ้นมายืนในสนามได้อีกนะครับในส่วนนี้ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีมากๆนะสำหรับทีมของคุณอาเริ่มแรกหรือว่า turn แรกนะครับผมชนะไปก่อนนะราวที่หนึ่งเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตัว damage ของคุณฮานตัวนี้ฮะโหยานบอกเลยว่า damage แรงจัดจ้านจริงๆนะแล้วเป็นตัวละครที่ชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับเป็นตัวละครคลาส เอส อาร์ เท่านั้นเองครับสำหรับน้องผู้นี้โอ้โห ทำให้ศัตรูติดหลับได้ดีจริงๆ skill passive ของเขานี่คือดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือการ ultimate นะครับก็จะมีโอกาสการติดหลับนั่นเองข้าม
くよみさんとあんなに仲良くなれるなんて夢にも思わなかったわ。
turn ไปได้เลยจำนวนหนึ่ง turn เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่อย่างแน่นอนนะครับผมภายใน อี พี ข้างหน้าสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบตัวเกมนี้อยากจะเข้ามาทดลองเล่นนะครับแนะนำว่าให้ลองโหลดมาเลยเพราะตัวเกมนี้ผมเล่นแล้วติดแล้วก็มันสนุกมากๆแถมเป็นเกมดังนะตอนนี้อีกด้วยนะครับสำหรับเกม Etheria Restart ดาวน์โหลดได้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะจ๊ะ